สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยอยู่กับเจ้ารถกระบะ สี่ ประตูนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น XLS นะคะ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ และเกียร์ออโต้ค่ะ แบบ หก สปีดเลย วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะคะ จากราคา เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เหลือราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะอยากจะเลือกรับชุดแต่งแบบนี้น้องพลอยก็ฟรีให้รอบคันค่ะ วันนี้นะคะตัวรถนะคะจะแต่งอะไรยังไงบ้างนะคะ มาชมกันเลยสำหรับทางด้านฝากระโปรงหน้านะคะ ตัวนี้เราได้มีการติดอะคริลิกนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เป็นคำว่า Ranger แบบนี้นั่นเองค่ะ และในส่วนของกระจังหน้านะคะ ที่โดดเด่นทางด้านนี้เลย กระจังหน้าตัวนี้เราได้เปลี่ยนเป็นของ Victor นะคะ ทรงมาเฟียนะคะ ก็จะเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงามาพร้อมกับไฟสามดวงที่กระจังแบบนี้ค่ะสำหรับไฟสามดวงสามารถเลือกได้นะคะ สีขาวหรือว่าสีส้ม แล้วก็ไฟตัว V ที่กระจังนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้านะคะ นี่สีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้เลย สามารถเลือกได้นะคะ สีขาวสีส้มสีฟ้านั่นเองค่ะ และเราได้ติดเพิ่มเติมในส่วนของตัวมามัสแตงนะคะ โลโก้สวยๆแบบนี้นั่นเองค่ะ ไฟไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเจ้าครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ ส่วนของสเกิร์ตหน้านะคะ เราครอบเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะคะ เป็นของเจ้าวิกเตอร์นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกทำเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือเป็นแบบสีเทาดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้นั่นเอง นี่ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานให้ด้วยนะคะ ทางด้านล่างก็จะมีห่วงลากจูงให้หนึ่งชิ้นด้วยนะ มาชมที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ สำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ ก็ติดเป็นคิ้วล้อของเจ้าวิกเตอร์เช่นเดียวกันของเขาจะมาเป็นเซตกันนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว ตัวนี้นะคะ ก็รับกับแม็กยางได้อย่างสวยงามเลย ก็ทำให้ล้อดูไม่ล้นออกมาด้วยนะคะ แล้วก็แม็กยางที่เราเปลี่ยนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นขอบ ยี่สิบ เลย ขนาดยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า นะคะ ตัวแม็กเป็นของ A Vampire นะคะ เป็นก้าน วาย ถี่แบบนี้นะ ส่วนตัวยางนะคะ จะเป็นของ d c e n t i นั่นเองค่ะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นยาง เอ ที นะคะ แต่ว่าใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ และในส่วนของช่วงล่างนะคะ คันนี้เราได้มีการยกสูงขึ้น สอง นิ้วนะคะ มีเปลี่ยนปีกนกนะคะ เป็นของออปชั่นค่ะ มีการทำการปรับองศานะคะ ใส่ลูกหมัดกันโคลงมาให้ครบพร้อมเลยนะคะ บันไดข้างมาจากโรงงานนะคะ ที่เราติดเพิ่มเติมจะมีส่วนของเบ้ารองมือเปิดคิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคานะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ เสริมหล่อนะคะ ด้วย roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Outlander นะคะ เป็นยี่ห้อของ Outlander เนาะ นี่ค่ะ roll bar เหล็กแขนยาวแบบนี้ทนทานนะคะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยที่เราใส่เพิ่มเติมนะคะ ก็คือในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนั่นเอง แล้วก็มีติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor ที่ทางด้านท้ายนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายแบบนี้มาให้ด้วย ไฟท้ายที่เห็นหล่อๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เราได้มีการเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ใส่ครอบเพิ่มเติมนั่นเอง มีครอบฝาท้ายคำว่า Ford ทางด้านท้ายนะคะ มาให้หล่อๆแบบนี้เลย และก็ติดเพิ่มเติมในส่วนของอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ กันชนท้ายอันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานค่ะ ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ที่ใต้โลโก้ Ford ให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ น้องพลอยพาชมภายในกันนะคะ สำหรับเบาะภายในห้องโดยสารของเขาจะเป็นเบาะอ่าเบาะหนังมาให้นะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปแบบนี้เลย เขาจะมีเป็นหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอสีสัมผัสขนาด สิบ นิ้วนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ นี่เลยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายนะคะ มีที่เสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะคะ มีการปรับโหมดการขับขี่นะคะ มาให้ถึง สี่ โหมดเลย มีโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ นี่เป็นหัวเกียร์แบบ หก สปีดนั่นเองค่ะ พวงมาลัยสามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางนะคะ ลงขึ้นดึงเข้าถอยออกแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้เราสามารถเชื่อมต่อนะคะ โทรศัพท์ บลูทูธต่างๆนะคะ แล้วก็รับสายวางสายนะคะ ที่ปุ่มพวงมาลัยได้เลยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าออโต้มาให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้ากระบะ สี่ ประตู XLS คันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนถูกใจนะคะ น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย